สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายงานเด่นเลขนำโชคนะคะ ซึ่งก็จะให้ผลในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 กันยายน การทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ อะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยนะคะ ไม่เสียหาย แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้นะคะ ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนะคะ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มนะคะ หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือก็สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะ สำหรับ ชาวตุลนะคะ ชาวตุลเนี่ย ดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะ มาอยู่ในเรือนวินาศนะคะ เพราะฉะนั้น เงินเนี่ยส้มมองว่า จะเข้ามาดีแหละ นะ แต่ให้ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่าย มันอาจจะมีของแตกหักเสียหาย หรือใช้เงินไปกับการซ่อมแซมรีโนเวทอะไรต่างๆนะคะนะ ในส่วนดาวเจ้าเรือนชะตาคุณคือดาวศุกร์อยู่ในแง่มุมที่ดีขึ้น นะคะ อยู่ในแง่มุมที่ดีเลยต้องบอกแบบนี้ นะคะ ก่อนหน้านี้เขามีดาวเสาร์เล็งแต่ตอนนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่1เป็นต้นไป 1 กันยาเนี่ยดีขึ้นเลย นะคะ ในเรื่องงานนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องงานเงินนะ โอ้เปิดโล่ง คล่องตัว มีโอกาสดีๆปังๆเข้ามาด้วย เพราะว่าอาทิตย์อยู่ในเรือนลาภะ หลายคนนะ อาจจะได้โชคลาภมาแล้วนะคะ เพราะว่าอาทิตย์ย้ายเมื่อ กลางเดือนสิงหามาละ นะคะ หลายคนอาจจะมีโชค มาแล้วขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับชาวตุลนะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีต่อ <laughs> เพราะว่าเขาจะอยู่ไปจนถึงกลางเดือนกันยาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นรับพลังงานดีๆตรงนี้ไปนะคะ มาดูกันในเรื่องไพ่กันบ้างนะคะ มีอะไรจะบอกเพิ่มเติม เริ่มจากในเรื่องงานกันก่อนนะ ใบแรกคือ Ace of Swords นะคะ สำเร็จ นะคะ มองคำนี้คำเดียวเลยสำเร็จนะคะนะ ส้มมองแบบนี้ค่ะว่า ในบางคนอาจจะมีเจ้านาย ถ้าเกิดคุณเป็นนายตัวเองนะ อันดับแรกก่อน ถ้าเกิดคุณเป็นนายตัวเอง เจ้าของธุรกิจเอง คุณอึดอัดเพราะตัวเอง คุณต้องการความสำเร็จมากกว่านี้มากๆ แล้วความที่คุณบางทีปล่อยวางไม่ลงปลงไม่ได้ มันเครียด มันอึดอัดเนี่ย มันเครียด มันอึดอัด The Hierophant หัวกลับ มันเครียด มันอึดอัด The Hangman หัวกลับนะคะ บางทีมันคาดหวังไว้สูง สูงมาก แล้วมันอาจจะยังไม่ได้ โดยเฉพาะในเรื่องของตำแหน่งงานอะไรต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ส้มอยากให้คุณน่ะ มองสิ่งดีๆที่เข้ามาก่อน เพราะมันมีโอกาสและสิ่งดีๆที่เข้ามานะคะ ให้มันหล่อเลี้ยงทำให้เกิดสิ่งดีๆมากขึ้นนะ แต่ในส่วนคนที่เป็นลูกน้องลูกจ้างอะ ส้มมองว่าคุณน่าจะเจอเจ้านายที่ค่อนข้างบีบคั้น หรือว่าแบบต้องให้ได้อะ เป็นคนแบบเป๊ะทุกอย่าง อาจจะเจอเจ้านายที่เป็นแบบคน perfect นิดนึงอะ ทุกอย่างมันต้องเป๊ะแล้วคุณเครียด หรืออาจจะเจอเจ้านายที่ลำเอียง ลำเอียงเลยก็ได้นะคะ เป็นเรื่องของบุคคลที่มีฐานะทางด้านการงานมากกว่าคุณ แล้วตัดสินอะไรต่างๆในการงานของคุณด้วยความที่ไม่ค่อยยุติธรรม ไม่ยุติธรรมนะคะ แต่สิ่งดีๆก็คือว่า ส้มมองว่าในเรื่องความร่วมมือร่วมใจนี่ขึ้นไพ่10เหรียญเลยนะ การร่วมมือร่วมใจยังมีคนที่ดีกับคุณมากมาย มีคนที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจบ้าง แต่ว่าคนที่ดีกับคุณเนี่ยมีมากมายกว่านั้น ส้มถึงได้บอกว่าโอกาสในเรื่องงานมาปังๆ หลายคนที่คาดหวังในเรื่องของการทำงานต่างประเทศนะคะ หรือทำงานต่างประเทศอยู่แล้ว มีธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศในเงินเข้ามาสะพัดมาก ไม่ว่าจะเป็นการไปเรียนการไปศึกษานะคะ หรือว่าการทำธุรกิจก็ตามนะคะ โดดเด่นและประสบความสำเร็จดีมาก งานที่เกี่ยวกับการเงิน งานที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ การเกษตรได้นะคะ การเกษตรไม่ว่าจะเป็นทำสวนทำนาทำไร่ได้หมดเลยนะคะ เพราะว่านี่เป็นธาตุดิน และเป็นธาตุดินแบบ10เหรียญด้วยนะคะ ปังมาก ต้องบอกเลยปังมาก คุณจะได้เจอกับสังคมที่ดีๆนะ มันเป็นการเปิดโอกาสในชีวิตคุณมากๆเลยอะมีคนเอาโอกาสใหญ่อะในเรื่องของงานมาให้อะตำแหน่งหน้าที่การงานหรือโอกาสใหญ่อะแน่นอน โอกาสใหญ่และเงินใหญ่ด้วยมาให้คุณ ส้มเลยอยากให้คุณทำเป็นลืมๆไป มันก็ลืมไม่ได้หรอกคนที่ทำไม่ดีกับคุณนะเนาะ แต่ปล่อยวางไปนะคะ ไม่พอใจแต่ก็ให้ระงับให้ได้นะคะ ให้ระงับให้ไว เพราะว่าพลังงานดีๆจะได้เข้ามาหาคุณได้ไวนะคะส้มมองว่าบางคนมีในเรื่องโอกาสที่เข้ามา มีคนมาชักชวนทำนู่นนั่นนี่นะคะ Justice อาจจะคิดที่จะจบกับธุรกิจหรืองานตรงนี้นะคะ แล้วก็ Knight of Cups หัวกลับนะ อาจจะคิดที่จะจบแต่ว่ามันเหมือนกับว่าต้องใช้เวลาสักพักนะ คือคิดแล้วแหละ ว่าจะวางแผนยังไง แต่ขอใช้เวลาสักพัก ไม่ได้ไปเลย ไม่ได้ออกจากจุดเดิมไปเลย ขอใช้เวลานิดนึงนะคะ ส้มมองแบบนี้ว่า ส้มอยากให้คุณดูโอกาสที่เข้ามาเพราะบางโอกาสดี บางโอกาสได้ดีจริงๆแต่ในบางโอกาสที่เข้ามาเนี่ย มีการหลอกลวงได้โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะ คือถ้าเกิดว่าใครทำธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศส้มมองว่าไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของการไปเป็นแรงงานต่างประเทศ อันนี้ต้องดูให้ดีนะคะ เพราะว่ามีบางคนที่เขาอาจจะทำในเชิงผิดกฎหมายหรืออะไรแบบนี้นะ มันเป็นการเจรจาที่ไม่จริงได้นะเนี่ย อัศวินถือถ้วยหัวกลับเนี่ยมันเป็นการหลอกลวงได้ เป็นเรื่องคำพูดเป็นการหลอกลวงได้ เพราะฉะนั้นดูให้ดี นะคะในบางคนเพียงแค่ เป็นโอกาสที่ดีจริงๆเป็นโอกาสที่ไม่ได้หลอกลวงแต่ว่าอาจจะต้องรอเวลาสักหน่อย นะคะเพื่อให้ทำได้จริง อาจจะต้องรอเวลาสะสางอะไรเดิมๆเก่าๆประมาณนั้นเลย นะคะประมาณนี้นะ ในเรื่องของเงินกันบ้างนะคะในเรื่องเงินของ ชาวตุลนะคะเรื่องเงินชาวตุลส้มมองว่าต้นเดือนมีตึงมือเล็กน้อยนะคะ มีตึงมือ ระวังผู้ใหญ่ ที่อายุมากกว่าเรา ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกชาวพฤษภต่างๆคือมีส้มมองว่าคุณไม่ควรให้การช่วยเหลือในเรื่องเงินใครเลยอะ แล้วอย่าจ่ายเงินให้ใครไปก่อนโดยเฉพาะอย่างที่บอกไปว่าถ้าเป็นในเรื่องงานอะ ถ้าใครอะ ให้เราเหมือนลงทุนจ่ายเงินไปก่อนแล้วจะได้ไปทำงานตรงนู้นตรงนี้อะ อย่านะ มีเกณฑ์โดนหลอกสูงมาก นะคะเพราะว่าคนที่เขาดีกับเราเนี่ย เขาจะมาให้เราก่อน เขาจะไม่เอาเราเงินไปไม่เอาเงินเราไปก่อนนะ คนที่ดีกับเรา มันจะเป็นอะไรที่มันแฟร์ตั้งแต่แรกนะให้สังเกตตรงนี้ด้วยนะ มีเกณฑ์การโดนโกงสูงมากค่ะ นะคะเพราะว่าขึ้นไพ่เกี่ยวกับในเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องคดีความคดีแพ่งนะ คะเพราะฉะนั้น ระวังตัวเราด้วยระวังคนอื่นด้วยในเรื่องเงินนะคะ ดูให้ดีเลย อย่าไปทำเครดิตอะไรให้ใคร นะ อย่าไปเป็นหนังหน้าไฟให้ใครในเรื่องเงินเด็ดขาดนะ แต่ว่ารายรับที่เข้ามาเนี่ยต้องบอกเลยว่าดี โอกาสตำแหน่ง เงินเพิ่ม เงินเสริม เงินจากตำแหน่งที่เพิ่มมากขึ้นก็ได้ นะใครทำงานประจำนะ เงินจากตำแหน่งที่เพิ่มมากขึ้น บางทีมันอาจจะมีเงินเสริมอะ OT หรืออะไรอย่างเงี้ย ที่เข้ามาเยอะมาก นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าพื้นดวงดีๆเนี่ยก็เป็นแสนเป็นล้านพื้นดวงปานกลางก็เป็นพันเป็นหมื่นเนาะ นั่นก็แล้วแต่พื้นดวง นะคะ แต่เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ก่อนหน้านี้มันไม่มีอ่ะ มันจะมีมาดีๆเลยคือช่วงตั้งแต่กลางสิงหา มาจนถึงกลางกันยาเนี่ยดีมากๆเลย นะคะ เงินเข้ามาดีก็ดูแลในเรื่องการใช้เงินให้ดีเนาะ นะเป็นห่วงในเรื่องรายจ่าย ไม่ได้เป็นห่วงเรื่องรายรับนะคะ มีเรื่องของการ ซ่อมแซมรถนะคะช่วงประมาณกลางเดือน นะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับหม้อน้ำอะไรเกี่ยวกับน้ำในรถอะนะคะช่วงกลางเดือนนะ สุขภาพนะคะ สุขภาพชาวตุล Ace of Pentacles นะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นท้องผูกหรือว่าการมีก้อนเนื้อในร่างกายแต่ไม่ได้ก้อนเนื้อร้ายนะ ถ้ารู้สึกว่ามันมีช่วงไหน ในร่างกายที่มันรู้สึก แปลกๆไปหรือมีก้อนก็ไปเช็คก่อนได้นะคะถามคุณหมอว่าควรเอาออกไหม หรือมันจะพัฒนาไปเป็นเนื้อร้ายไหมอะไรอย่างเงี้ยปรึกษาคุณหมอก่อนได้เลย นะคะเช็คก่อนรู้ก่อน ป้องกันได้ก่อน นะคะ King of Cups นะคะไขมันเลยไขมันนะคะ ไขมันนะคะอย่างเดียวเลย <laughs> ไขมันเบาหวาน นะคะ Queen of Cups ไขมันเบาหวานเช่นเดียวกันค่ะมาแรงเหมือนกันนะเนี่ย ทานน้ำเปล่าให้เยอะขึ้นนะคะ ทานน้ำเปล่าให้เยอะขึ้นทานอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพอะเนาะผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะให้เยอะด้วย นะคะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าคุณอาจจะทานน้ำหวานเยอะ นะทานน้ำเปล่าให้เยอะขึ้นดีกว่า โชคลาภค่ะโชคลาภ มาจาก The Magician นะคะชาววันพุธชาวกันผู้หญิง เก่งๆชอบเรียนรู้หรือเป็นหมอดูที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะคะ Four of Cups นะคะ ชาวธาตุน้ำเหมือนกันน่ะชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะอันนี้ชาววันพุธชาวกัน ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ก็จะเป็นผู้หญิงที่แต่งตัวเก่งๆเลยที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะและจะเป็นเลขที่คุณไม่ชอบนะ ชาวตุล เลขนำโชคจะเป็นเลขที่คุณ ไม่ชอบ โชคลาภจะมาจากเลขที่คุณไม่ชอบเลขอะไรที่คุณไม่ชอบเลขนั้นแหละ นะคะแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ เลขนำโชคได้995นะคะ995แล้วมีเนี่ยมีไพ่โชคลาภมาด้วย995นะคะ995ค่ะ โอเค มาดูในเรื่องของไพ่ Oracle นางฟ้านะคะแนะนำอะไรชาวตุลบ้าง Team Spirit มีการทำงานกับคนหมู่มากเนาะ นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีเนี่ยไม่ตรงใจบ้างอะไรบ้างนะคะ คิดเสียว่า ฝึกการทำงานร่วมกับผู้อื่นล่ะค่ะ นะคะบางทีเราจะไปคนเดียวนะบางทีมันเป็นการที่เราเป็นหัวหน้างานแล้วเราแบบ เราจะนำไปคนเดียวมันก็ทำให้บริวารหรือคนที่ทำงานด้วยกันอึดอัดได้นะ เพราะฉะนั้นไปด้วยกันก็ไปได้ดีกว่าประมาณนี้ นะคะ เพราะมีคนพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณเพียงแค่คุณอาจจะต้องรอเขานิดนึงนะคะ Angel Warriors นะคะเนี่ยกองทัพ นางฟ้ากองทัพเทวดานะคะซึ่งเป็นบุคคลจริงๆที่อยู่ในชีวิตคุณนี่แหละ นะคะส้มก็มองว่าอย่างที่บอกไปเลยว่ามีคนพร้อม support ช่วยเหลือคุณ แต่คุณอย่าใจร้อนนะคะ นำเดี่ยวไป เขาตามคุณไม่ทันนะเขา support คุณไม่ได้เพราะว่าตามคุณไม่ทัน ถ้าคุณต้องการที่จะแบบทำอย่างรวดเร็วแล้วให้เขาตามคุณทันมันไม่ได้มันเกินกำลังเขา อาจจะต้องรอกันนิดนึงแหละค่ะ นะคะไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้อยากช่วยเหลือคุณเขาอยากช่วยคุณแต่รอเขานิดนึงเพราะว่าศักยภาพเขากับคุณเนี่ย มันอาจจะช้าเร็วไม่เหมือนกัน นะแต่ว่าถ้าคุณไปพร้อมๆกับพวกเขาอ่ะมันยั่งยืนอ่ะ มันเข้มแข็ง นะคะ forgiveness นะคะการให้อภัย ส้มจะบอกว่าการให้อภัยตรงนี้มันคือการให้อภัยตัวเองก่อนมันคือการให้อภัยจากใจนะ จากใจก่อน ในเรื่องที่ เป็น เนี่ยเป็นเรื่องคำพูดเป็นเรื่องอะไรแบบนี้ ควรให้อภัยความคิด ความเครียด คน toxic อะไรอย่างเงี้ย ปล่อยได้ก็ปล่อยแต่ถ้ามันเป็นเรื่องของ เงินเรื่องในเชิงกฎหมาย อันนี้ก็คือต้องดำเนินการนะคะอย่าปล่อยนะ อันนี้คืออย่าปล่อย นะคือส้มมองว่า แล้วเราก็ไม่ควรที่จะเข้าไป ทำดี ให้อภัยได้แต่ไม่ต้องสุงสิง เนี่ยคำนี้เลยให้อภัยด้วยเพราะว่ามันทำให้คุณอะใจเบาใจไม่หนัก เวลาที่เราให้อภัยใครจากใจไม่ได้อะ มันทำให้เราหนักอกหนักใจเนาะ มันเป็นเหมือนไฟเผาใจอะ เพราะฉะนั้นให้อภัยจากใจก่อนแล้วคุณจะสูงขึ้นคุณจะติดปีกเหมือนชีวิตติดปีกใจติดปีกใจเบาใจสบาย ไม่ต้องมาโฟกัสเรื่องนี้แล้วไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องอะไรที่มีประโยชน์ นะคะเพราะฉะนั้นน่ะ ไม่ต้องไปสนใจหมายถึงว่าไม่ต้องกลับไปสุงสิงหรือว่า ช่วยเหลือ ปล่อยเขาไปเลยออกจากใจออกจากตัวคุณด้วย แบบนี้ดีที่สุดนะคะ ขอบคุณชาวตุลนะคะขอให้ชาวตุลมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ